อย่างน้อยเราเคยรักกัน
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรามีอีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะ ชื่อคอนเทนต์ว่าเขาเงียบไปเพราะอะไร เพราะเหตุผลอะไร เงียบไปทำไมนะคะ อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็เงียบคืออะไร โอเคนะคะ ทั้งหมดนะคะมีสามกองให้เลือกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานหลับตาค่ะ หลับตาแล้วตั้งจิตอธิษฐานค่ะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะ โอเค เมื่อลุกแล้วจำไว้นะคะ ว่าเลือกไพ่ใบไหนไปนะคะ สวัสดีค่ะ แม่หมอโอเล็กนะคะ โอเค คนไหนที่ยังไม่เคยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมที่สำคัญกดคอมเมนต์ให้แม่ด้วยนะ แม่อยากรู้ว่าทุกคนได้ไพ่กองไหนนะ และถ้าใครแชร์ก็ขอให้สมหวัง ยิ่งแชร์เยอะยิ่งสมหวังเยอะ แล้วแต่การแชร์นั่นคือการที่เราทำให้หลายๆคนได้เห็นคลิปนี้แล้วเราก็จะได้บุญช่วยเขาแก้ปัญหาเนาะ โอเคค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ในการดูส่วนตัวนะคะ อยู่ที่ หกสิบเก้า สามคำถามแบบพิมพ์ค่ะ เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยคอ คุยส่วนตัวเลยนะ แค่ เก้าสิบเก้า ห้าคำถามคุยส่วนตัวเลยนะจ๊ะเด็กๆนะ โอเค อย่ารอช้าเลยค่ะ พูดเยอะพูดมากคนรอฟังก็รอไปเถอะเนาะ โอเคค่ะ ที่เขาเงียบหายไปเพราะอะไรคะ อยากรู้จังเลย ขอไพ่หกใบค่ะ ที่เขาเงียบหายไปเพราะอะไรคะ ไม่ยากค่ะ ที่เขาเงียบหายไปค่ะ เพราะเขาไปอยู่กับอีกคนนึงค่ะนะคะ เขาได้แอบคุยกับอีกคนนึงนะคะ ได้ไปอยู่กับอีกคนนึงนะคะ ซึ่งแม่งสิ่งที่มันพูดมาเนี่ยนะ บอกเลยว่าโกหกทั้งเพ เขาเงียบหายไปเขาไปกำลังไปฟักไข่อยู่ค่ะนะคะ เงียบหายไปกับอีกคนนึงค่ะ กองที่สองค่ะ ที่เขาเงียบหายไปเพราะอะไรคะ โอ้โห อันนี้หนักกว่า หนักกว่ากองที่สองนะคะ เงียบหายไปนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เขามีคนอื่นค่ะนะคะ เขามีอีตัวหนึ่งอยู่นะคะ เงียบหายไปเพราะเขากำลังจะไปง้อคนอื่นนะคะ เพราะอีนั่นมัน เพราะอีนั่นมันไม่ไหวแล้วนะคะ มันจะหยุดแล้ว มันจะไม่อยากเป็นมือที่สามแล้วนะคะ ก็เลยต้องไปถวายบัวให้มันหน่อยนะคะ ก็คือเงียบไป เพราะไปเอาใจอีกคนนึงจ้านะคะ เพราะอีมือที่สามนะคะ ไม่ยอมแล้วค่ะ กองที่สามค่ะ ที่เขาเงียบไปเพราะอะไรคะ โอเค เบาใจหน่อยที่เขาเงียบไปค่ะ เพราะตอนนี้เขาอยากอยู่แบบสงบสงบร่มเย็นนะคะ อยากจะไปคิดอะไรเป็นการส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าเขามีปัญหาอะไรสักอย่าง เขาอยากไปอยู่สงบจิตสงบใจ น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินค่ะ เขาก็เลยเงียบหายไปนะคะ เขากำลังไปหาทางออกอยู่จะเป็นยังไง เขาก็เลยบอกว่าขออยู่คนเดียวสักแป๊บ ก็คือขอเงียบหายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีหนึ่งใจเย็นๆนะคะ กองที่สามไม่มีอะไรค่ะ เขามีเรื่องที่ให้คิดนะคะ ก็คนไหนคอมเมนต์มาเลยนะคะ ว่าไพ่กองไหนแล้วเจอกันจ้า